วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมบ้านเชียง ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี นายสุทธินันท์ บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมตาสับปะรดของเทศบาลเมืองหนองสำโรง โดยมุ่งเน้นให้ชุมชนเป็นหูเป็นตาช่วยภาครัฐ เฝ้าระวังยาเสพติดเข้ามาในชุมชนของตนเอง ทั้งนี้ตามยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล เป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องเร่งดำเนินการการแก้ไขอย่างจริงจัง ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เพื่อมุ่งเน้นการดำเนินงานระดับชุมชนและหมู่บ้านทุกแห่งทั่วประเทศ แก้ปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการเมืองและความมั่นคงของประเทศ ดังนั้นต้องการแก้ไขอย่างจริงจังและจริงใจจากผู้ที่เกี่ยวข้องของทุกภาคส่วน สร้างกระแสปลูกจิตสำนึกให้กลุ่มเป้าหมายในการเฝ้าระวังและเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างแนวร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบ โดยดึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาเป็นแนวร่วมและเครือข่าย จากตัวแทนชุมชน อสม และประชาชนในชุมชน ในการสอดส่องดูแลการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนของตนเองมากขึ้น ทางเทศบาลเมืองหนองสำโรงจึงได้เล็งถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมตาสับปะรดขึ้นมา มีผู้เข้าร่วมอบรมจากชุมชนชุมชนละ สาม คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คน พร้อมทั้งเชิญสพสจังหวัดอุดรธานี และตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด